สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coach PKai Kirana ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะพี่ไก่พาเพื่อนๆค่ะ มาชมต้นคอเดียหรือหมันแดงค่ะ คอเดียหรือหมันแดงนะคะ ก็มีถิ่นกำเนิดอยู่ในอเมริกาเขตร้อนค่ะ ลักษณะทั่วไปนะคะจะเป็นไม้ยืนต้นที่มีความสูงประมาณ 5-10 เมตร ลำต้นเดี่ยวตั้งตรง เปลือกต้นจะเป็นสีน้ำตาลเทาถึงเข้ม ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับเป็นรูปไข่ ปลายใบแหลมหรือกลม โคนมน ผิวของใบนะคะ สากมือค่ะ สีเขียวสด ลักษณะของดอกนะคะ จะเป็นสีแสดแดงค่ะ หรือสีส้ม ออกเป็นช่อกระจุกที่ปลายยอด แต่ละช่อจะประกอบด้วยดอกย่อยจำนวนมาก กลีบเลี้ยงจะเป็นรูปกรวยยาว ปลายจักเป็น 3-4 ซี่นะคะ กลีบดอกจะเป็นรูปปากแตค่ะ ปลายแยกเป็นกลีบดอก 5-7 กลีบ ขอบกลีบย้วย ผิวกลีบย่นจากโคนกลับขึ้นไปถึงปลายกลีบดอก ดอกบานเต็มที่นะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2.5-5 เซนติเมตรค่ะ เวลามีดอกนะคะก็จะดกมากแล้วก็จะบานพร้อมๆกันค่ะ และสีสันของดอกนะคะ สวยงามสะดุดตามากๆเลยค่ะ ต้นคอเดียหรือมันแดงนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดค่ะ ไม่ชอบน้ำท่วมขังนะคะ ส่วนการขยายพันธุ์ค่ะ วิธีเพาะเมล็ดกับปักชำกิ่งและตอนกิ่งค่ะ ประโยชน์นะคะของต้นคอเดียหรือหมันแดงนะคะก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรค่ะ ก็ใช้เป็นยาแก้โรคเกี่ยวกับลำไส้นะคะ โรคกระเพาะอาหารและหลอดลมค่ะ โดยตำรายาแผนไทยใช้ต้มน้ำดื่ม เมล็ดมีคุณสมบัติลดอาการระคายเคืองและลดไข้ได้ดีมากค่ะ ต้นคอเดียหรือมันแดงนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปตามบ้าน ตามสวนสาธารณะ หรือตามสำนักงานค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ พี่ไก่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ